โบราณสถานวัดอ้อมใหญ่ อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม ประวัติความเป็นมาไม่ปรากฏแน่ชัด แต่ประวัติตามคำบอกเล่า กล่าวกันว่าวัดนี้สร้างโดยสองพี่น้อง ซึ่งเป็นบุตรคหบดีทางคลองจินดา ได้มาซื้อที่ดินบริเวณปากคลองอ้อมใหญ่แล้วสร้างวัดนี้ขึ้น สิ่งที่สำคัญภายในวัดได้แก่ อุโบสถหลังเก่า ซึ่งตั้งอยู่ด้านหน้าวัด เดิมหันเข้าสู่แม่น้ำท่าจีน เป็นอาคารทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า มีพลายต่อยื่นทางด้านหน้าและด้านหลัง หลังคาเป็นทรงจั่ว มีกำแพงแก้วล้อมรอบ และยังมีซุ้มเสมาเหลือบางซุ้ม ปัจจุบันไม่ได้ใช้งานแล้ว และยังมีวิหารเก่าใกล้กับพระอุโบสถเป็นอาคารทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า ด้านในประดิษฐานพระพุทธรูปเก่าแก่ดูงดงามแบบโบราณอยู่หนึ่งองค์ ปัจจุบันไม่ได้ใช้งานแล้วเช่นกัน เมื่อพิจารณาจากรูปแบบศิลปะของโบราณสถานแห่งนี้ สันนิษฐานว่าคงสร้างขึ้นในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น ด้านหน้าพระอุโบสถจะมีเจดีย์ใหญ่อยู่ข้างหน้าหนึ่งองค์ ข้างบนเขียนไว้ว่าเป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ จากคำบอกเล่าต่อๆกันมา เมื่อใครได้มาเยือนที่นี่แล้วจะรู้สึกขนลุกแบบบอกไม่ถูกเพราะบริเวณโดยรอบ รายล้อมไปด้วยเจดีย์บรรจุอัฐิโบราณเป็นจำนวนมาก อีกทั้งยังมีฮวงซุยเก่าแก่สมัยโบราณที่ชวนขนลุกอีกด้วย รวมไปถึงบริเวณนั้นยังมีต้นโพใหญ่อายุนับร้อยปี ที่มักมีนางไม้ปรากฏกายที่สำคัญตรงท่าน้ำวัดนี้ลือกันว่ามีผีพายและมักมีคนตกลงไปตาย ซึ่งไม่ว่าจะกลางวันหรือกลางคืนบรรยากาศก็ชวนขนลุกกันเลยทีเดียว